ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้อ่าก็ได้เจอกันไม่ได้เจอกันมานานนะครับ วันนี้ผม อยากจะรีวิว จิ๊กซอว์ครับ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่ได้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ทั้ง ตัดไม้ฉลุไม้ตัดเหล็กก็ยังได้เลยนะครับ นี่เราไม่ได้มาโฆษณาให้ใครนะครับ เราอยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่าจิ๊กซอว์ อ่ารุ่นนี้ คือเขาบอกนะครับ ผู้ขายเขาเป็นคนบอกเองว่า เป็นยี่ห้อที่มาจากประเทศอิตาลี มาตีตลาดเพิ่งเข้ามาตีตลาดในบ้านเรา เพราะว่าง่ายๆคือของที่สเปคใกล้เคียงกันหรือสูงกว่า ก็จะมาทำมาขายแข่งกันหลากหลายยี่ห้อมากครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะแนะจะเอ่อ เลือกซื้อเลือกใช้ให้มันถูกกับประเภทการใช้งานของเรา อย่างตัวเนี้ย zinsano รุ่น เจ หกร้อย แอล เอส จิ๊กซอว์เลื่อยจิ๊กซอว์เนี่ยนะครับ เขาอวดอ้างสรรพคุณ ว่า ความเร็ว มากกว่ายี่ห้ออื่นๆที่เราเห็นอยู่ แล้วก็ราคาก็ไม่สูงเท่า นะครับ อย่างตัวเนี้ยบอกว่า มาตรฐานของจิ๊กซอว์ตัวนี้นะครับ คือ อ่า <coughs> แรงใช้แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ กำลังไฟให้ถึง หกร้อย วัตต์ มากกว่ารุ่นทั่วๆไปที่เราเห็นขายตามท้องตลาดยี่ห้อดังๆดีๆ บางตัวยังแค่ สี่ร้อย วัตต์ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ ห้าร้อย วัตต์ ผมไม่แน่ใจนะครับ ความเร็วรอบได้ถึง สามพันหนึ่งร้อย รอบต่อนาที นะครับ เดี๋ยวเราลองอ่าต่อไปนะครับ ว่าความสามารถในการตัด ไม้ได้ถึง หกสิบห้า มิล และความสามารถในการตัดเหล็กถึง หก มิล เหล็กนะครับ น้ำหนักโดยรวมก็ เกือบสองโลครับ หนึ่งจุดเก้าแปด กิโลกรัม ครับผม ครับ ต่อไปเรามาแกะกล่องให้ดูเลยครับ ไม่อยากจะพูดพร่ำทำเพลงอะไรมาก เพราะส่วนใหญ่คนที่รีวิวของอ่ะ คุยนานครับ ผมก็ไม่ค่อย <laughs> อยากฟังเท่าไหร่ครับ งั้นแสดงว่าเพื่อนๆก็คงไม่อยากฟังผมพูดมากเท่าไหร่ นี่เราก็จะแกะกล่องให้ดูเลยนะครับ เปิดมาปุ๊บ สิ่งแรกที่เห็นก็คือ ใบรับประกัน เขาบอกว่ารับประกันมอเตอร์ รับประกันมอเตอร์ตัวนี้เห็นวันนั้นเขาพูดให้ หกเดือนเลยนะครับ ครึ่งปีมอเตอร์นะครับ ให้เพื่อนๆก็ เอาไป มีเขาก็จะเก็บใบรับประกันไว้ที่เขาหนึ่งชุด แล้วก็ที่เราหนึ่งชุด อันนี้ก็เป็นคู่มือการใช้งานเป็นภาษาไทยนะครับ นะครับ จิ๊กซอว์หกร้อยวัตต์ ก็มีข้อมูลต่างๆ ก็ต้องลองอ่านเองนะครับ เพราะว่า ส่วนใหญ่นี่ข้อมูลก็ เราดูว่า คุณสมบัติของเราเราต้องใช้ตัดไม้ขนาดเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วก็ลองเลือกซื้อให้ตรงกับ ของเรานะครับ เนี่ยสามารถ อธิบายวิธีการใส่ ตัวใบตัวอะไรต่างๆ การปรับมุมเอียงอะไรก็ได้นะครับ ตัดเฉียงเฉียงเอียงเอียง ปรับได้หมด น่าเล่นครับ นี่โหถึงขนาดแกะ แกะให้ดูเลยครับว่า ถอดยังไง แกะยังไง โอ้ เดี๋ยววันหน้าถ้าคือมีปัญหาอะไรผมจะแกะหรือ แล้วจะมารีวิวให้ดูอีกนะครับ มีภาษาอังกฤษด้วยแต่เรา คงอ่านไม่ คงไม่อ่านแล้วครับตัวนี้ ไว้รับประกันเก็บไว้ ต่อไป มาดูที่เครื่องนะครับ บอกว่าสองโลนี่มันก็หนักเอาการเหมือนกันนะครับปึ๊บปึ๊บ สงสัยออกลักษณะยัดใส่ครับ น้องเขารีบ ผมให้เขาลองก่อนครับ ซื้อของต้องลอง ถ้าไม่ลอง เดี๋ยวก่อนนะครับ ขออนุญาตใช้มือไม่ถนัด โอ้กลับมาแล้วครับ กับดึงอยู่นานติดสายไฟนั่นเองครับ ยัดเบี้ยวๆเข้าไป นี่รุ่นนี้เขาบอก มีเลเซอร์ด้วยครับ ช่วยนำเวลาเราตัดจะได้เป็นแนวที่ตรง รุ่นเดิมๆเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นห่วง ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะครับ รุ่นอื่นผมเคยใช้อยู่ จะเป็นห่วง แล้วก็มีขีดตรงกลางให้ ให้เราเล็งตัดให้ตรง แต่สมัยใหม่ครับ เปิดตรงเนี้ย มีเลเซอร์ออก เดี๋ยวเราก็ลอง ดูตัวรูปร่างหน้าตาก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมยังไม่ได้เสียบปลั๊ก ต้องเสียบปลั๊กก่อนถึงจะลอง ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ตัวเครื่องแบบนี้เลย เห็นไหมครับ มีปุ่มล็อก เวลาเรากดค้าง เราจะตัดยาวเงี้ย เราไม่ต้องมาบีบ เราไม่ต้องมาบีบตัวนี้ทิ้งไว้ตลอด เราก็กดปุ่มตัวนี้ ให้มันล็อกให้ นี่ อ้าว ยังไม่ได้ลองเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วตัวนี้ก็จะเป็น เลเซอร์ นี่น่าจะเป็นช่องเลเซอร์ เดี๋ยวต้องลองเสียบปลั๊กดูก่อนถึงจะรู้ครับ มีกาดต่อกันเลยนะครับ ก็จะเห็นด้านหน้าว่า มีกาด คอยกัน อ่าชนอะไรก็ได้กันว่าไม่ให้มันมาโดนกับตัวใบเลื่อยนะครับ ตัวฐาน ก็อย่างที่ว่านะครับ ปรับเอียงได้ก็ต้องขัน ใช้ประแจหกเหลี่ยมที่เขาแถมมานะครับ ขัน ขันเพื่อจะปรับให้เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับ ตัวฐานก็เป็นสแตนเลส แล้วก็จะมีแถม ประแจหกเหลี่ยมให้ นี่ครับ มีประแจหกเหลี่ยมแถมมาให้ด้วย เอาไว้ขันเพื่อจะใส่ ใบเลื่อย กับ ขัน ปรับตัวองศา ครับ แต่ตอนนี้ยังไม่สาธิตให้ดูแค่แนะนำของก่อนแล้วกันนะครับ ที่มันแถมมาให้ก็ สายไฟ แต่ต้องดูอีกทีว่าการใช้งานจะเป็นไง เอามาดูด้านนี้ ก็เขียนว่า zinsano j หกร้อย ls มีบาร์โค้ดมีอะไร แต่เขาก็ มันก็เดี๋ยวนี้มันก็ฐานการผลิตอยู่ในจีนทั้งนั้นแหละครับ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหน มากิต้า บอส มีฐานการผลิตอยู่ในจีนทั้งนั้นนะครับ ไม่จีนก็ไต้หวัน โอเคครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กแล้วทดสอบกันดูอีกทีนะครับ สุดท้ายก่อนที่จะเก็บนะครับ ผมลืมว่าเขาแถมใบเลื่อยไม้ให้หนึ่งอันด้วยนะครับ อ่า ลืมอธิบายอีกทีครับ รุ่นใหม่เนี่ย ตรง ที่เขาเรียกว่าเป็นปลายที่สำหรับเอาไว้เสียบเข้ากับ ไอ้ จุดต่อใบเลื่อยเนี่ยนะครับ จุดยึดของใบตัวเลื่อยเนี่ย แบบใหม่เนี่ยจะเป็นคล้ายๆเหมือน ด้ามมีดดาบแล้วกันนะ ไม่รู้จะเรียกอะไร เหมือนด้ามมีดดาบ นะครับ เพราะว่า รุ่นเดิมๆเนี่ยจะเป็นรู แล้วก็จะมีเดือยล็อกระหว่างตัวใบกับ ตัวจิ๊กซอว์เอง ล็อกแล้วก็ขัน หนีบไว้ ก็ใช้ประแจหกเหลี่ยมเหมือนกันขันล็อกหนีบไว้ แต่รุ่นใหม่ เราใช้เนี่ยตัวเนี่ยปลายตัวเนี่ยเสียบเข้าไป เสียบเข้าไปในตัวเครื่อง ในตัวที่ยึดใบจิ๊กซอว์ เสียบเข้าไปแล้วก็ขัน ประแจหกเหลี่ยมเหมือนกัน ล็อกเหมือนกัน คงจะดีขึ้นแน่นขึ้นหรือว่าไงไม่รู้ผมยังไม่ได้เทสนะครับ ยังไม่เคยลอง เคยลองแต่รุ่นเก่าๆที่มี รูอยู่ตรงกลาง แล้วก็ล็อก เขาบอกว่า หายากแล้ว ต่อไปจะเป็นแบบนี้แล้ว แสดงว่าแบบนี้น่าจะดีกว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า พัฒนา ก็ต้องดีขึ้นนะเนาะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน พัฒนาก็ต้องดีขึ้น นี่ครับดูใบเลื่อยลักษณะของใบเลื่อยเนี่ย จะ เฉียงสลับกันไปมา คือคล้ายๆเหมือนเลื่อยไม้ทั่วๆไปนะครับ แต่ลักษณะของจิ๊กซอว์เนี่ยเวลาทำงานเนี่ยมันจะดึงขึ้นดึงลงดึงขึ้น แต่ลักษณะการกินเนื้อไม้จะดึงขึ้นอย่างเดียวนะครับ ส่วนใหญ่ ครับผม เดี๋ยวจะลองเทสกันเลยว่าเสียบปลั๊กแล้วใช้งานจะเป็นยังไงนะครับผม ครับหลังจากเสียบปลั๊กแล้วแต่ผมขออนุญาตไม่ใส่ใบนะครับเพราะว่าใส่แล้วการทดสอบมัน ดูน่ากลัว อันตรายครับเครื่องจักรทุกอย่างนี้ต้องมีการ safety แล้วก็ ไม่ประมาทนั่นเองครับคือต้องคิดตรองตลอดว่าจะทำอะไร กับมันนะครับเพราะว่าถ้าเราโดน มันไม่หยุดนะครับจนกว่าไฟจะไม่จ่ายมันหรือว่ามันต้องตัดตัวเองก่อนนะครับฉะนั้น ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าทดสอบโดยที่ว่าไม่มีความรู้ด้านนี้นะครับหรือ ไม่เชิงมันต้องมีความรู้แล้วคือเราต้องตระหนักอยู่เสมอว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย มันมีความอันตรายนะครับ นะครับเปิดแล้ว เนี่ยครับ นี่ก็จะมีตัวปรับรอบผมลืมแนะนำไปก็จะมีตั้งแต่เลข หนึ่งถึงห้า รอบเราจะตัดช้าตัดเร็วก็อยู่ที่ตัวรอบนี้นะครับ นี่อยู่ที่ศูนย์นะครับลองดูทำงานไหม ถ้าศูนย์ จะไม่ทำงานครับผมลืมไปน้องเขาบอกว่าถ้าศูนย์ก็คือ ไม่ทำงาน อ่าเราลองปรับมาที่หนึ่งนะครับ นะครับ แรงดี แรงดีเหมือนกันครับนี่ขนาดเลขหนึ่งนะครับ ก็ตัดไม้ทั่วๆไปที่ไม่ต้องการความแรงอะไรมากนะครับก็ตัด ดูนะครับ อ่าต่อไปลองปรับไปที่เลขสอง เร็วมากๆจริงๆนะครับถึงว่าหก หกร้อยวัตต์นะครับ แรงขึ้นอีก เสียงเริ่มแสบแก้วหูแล้วครับ สี่ครับ ลมแรงเลยครับนี่ถึงขนาดลมแรงเลยหมายเลขห้านะครับ ดูไม่ทันเลยครับลองดูที่ตัวไอ้ยึด ใบเลื่อยนะครับตัว ก้านเหล็กนี้นะครับคอยดูนะครับ เสียงแหลมดังด้วยต่อไปเรามาดูว่า ตัว ขอปรับลงก่อนนะครับเผื่อลืมกดโดนใส่ แรงเกิน อ่ะเบอร์ นี้แล้วกันนะครับเบอร์หนึ่งไว้ที่เบอร์หนึ่งแล้วกัน นี่บอกมีเลเซอร์ดูซิเลเซอร์ทำงานไหม โอ้โหครับนี่ครับเห็นแนวเลเซอร์ไหมครับ สมมติว่าเราทาบแล้วตัด ยังไงก็ตรงนะครับ ไม่ต้องเล็งเฉพาะตรงหัว เมื่อก่อนเนี่ยต้อง เล็งอยู่ตรงหัวเนี่ย มองไปด้วยเล็งไปด้วย มันจะมีห่วงอยู่ แต่นี่เป็นเลเซอร์เลยครับ ชึบ อืม โอ้ มันมีเส้นตรงนี้ติดเลยครับ มีตรงกากระบากพอดีเลยครับ นี่มีบัก มีเป็นรอยบากอยู่ตรงนี้ครับ เขาเรียกบากใช่ไหมครับ เป็นรอยร่อง ตรงเนี้ย เดี๋ยวผมจะลองเทสเล่นๆนะครับ โอ้โห เข้าท่า ต้องลองครับ ลอง อ่า ตัวนี้ปรับไปเพื่อจะ แรงดีดไม้ เดี๋ยวลองดูนะครับ ปรับดีดของใบเลื่อยให้ดีด ให้มันดีด อ่า ตาม อ่า แรงที่เราต้องการ เช่น เราตัดไม้ทั่วๆไป แล้วก็ไม่ต้องปรับก็ได้ แต่ถ้าตัดไม้ที่หนาหน่อย แล้วก็ปรับขึ้นมา ตัดไม้หนาอีกก็ปรับขึ้นมา ปรับมา ได้ถึงสามระดับนะครับ ปรับมาที่หนึ่ง แล้วดูตัวนี้ลักษณะมันก็คงจะดันไว้อะครับ ดันดีดไว้ไม่ให้มัน ใบเลื่อยมัน งุ้มกลับมาได้ครับ เพราะเมื่อก่อนเคยใช้มันไม่มีตัวนี้นะครับ มันจะ เวลาตัดตัดอยู่แล้วมันก็เหมือนกับ ทำให้ตัวข้อต่อตัวเนี้ยมันหลุด ใบอาจจะหักหลุดได้ แต่นี่น่าจะเป็นตัวดันไว้ครับ เขาเรียกดีด ดีด ดีดใบไว้ครับ ดีดใบเลื่อยไว้ครับ คลิปนี้ก็คงจะขอพอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นการแนะนำว่ามันมีอะไรอยู่ในนี้มั่ง หลักๆก็มีใบรับประกัน คู่มือ ใบรับประกัน อุปกรณ์ มีเลเซอร์ปิดเปิด มีล็อก ไว้สำหรับ เร่งค้างแล้วก็กดล็อกไว้จะได้ไม่ต้องเมื่อยมือนะครับ แล้วก็มีเร่งรอบ หนึ่งถึงห้า ซึ่ง แรงตามระดับเหมือนเปิดพัดลมครับ หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่ แรงมาก แล้วก็ตัวดีด ดีดใบเลื่อย สำหรับการตัดไม้ที่มีความแข็งต่างกัน แข็งมากก็ดีดปรับมาที่เบอร์สามก็ได้ครับ นี่ก็ยังไม่ได้ลองนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้ว่า ใช้งานจริงๆแล้วควรจะปรับในระดับที่เท่าไหร่ แล้วก็มีรูสำหรับ พวกขี้เลื่อยกระเด็นออกมา สายไฟ แล้วก็แถม แถม มีประแจหกเหลี่ยมติดมาด้วยไว้สำหรับ ขัน ล็อกใบเลื่อยกับปรับองศาของตัวจิ๊กซอว์ว่าจะตัดเฉียงตัดเอียงได้ตัวฐานนี้นะครับ แล้วก็ ของฟรีมีอันเดียวครับ ใบเลื่อยสำหรับตัดไม้ ผมก็เลยซื้อมาอีกหนึ่งชุด มีสี่ใบ ความละเอียดของความถี่ของตัวใบเลื่อยเองก็แตกต่างกัน ก็ต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับงานนะครับ ตัดไม้แข็งไม้ไม่แข็งไม้ที่ต้องการใบหยาบๆใบถี่ๆก็เลือกใช้เอาครับ อันนี้อีกร้อยกว่าบาท ตัวนี้เกือบ สองพัน นะครับ ยี่ห้อทั่วๆไป สองพัน กว่า ตัวนี้เกือบเกือบ สองพัน แต่ยังได้ตัวนี้มา กลายเป็น สองพัน ทอนไม่กี่ตังค์ครับ แต่ถือว่าได้ของครบ แล้วก็ให้กำลังไฟที่ หกร้อย วัตต์ ใช้กำลังไฟที่ หกร้อย วัตต์ แล้วก็รอบประมาณ สามพัน กว่ารอบ อย่างที่เร่งมันจะแรงเหมือนกัน ลมแรงเลย ครับผม วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ แล้วคลิปหน้าจะทดสอบในการลองตัดไม้ ตัดอุปกรณ์อย่างอื่น ครับผม แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ